คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
วิธีการเข้าสมาธิของน้องณัฏฐ์ทำแบบไหนคะ พอบอกเป็นแนวทางได้ไหมคะ ถ้าบอกได้ค่ะ วิธีเข้าสมาธิของณัฏฐ์ไม่มีอะไรเลยค่ะ ง่ายมากๆ จับภาพพระ และใช้อนุสติกรรมฐานนะคะ พุทธานุสติกรรมฐาน และจะใช้ อานาปานุสติกรรมฐานเป็นหลัก ก็คือเริ่มต้นจากอานาปานุสติกรรมฐานรู้ลมหายใจเข้าออก แล้วก็จับภาพพระไปด้วยก็คือเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน แล้วก็ฝึกอาโลกสิณก็คือภาพพระเนี่ยเป็นแก้วใส นะคะ แล้วก็ดูว่า ตอนเนี้ย แล้วก็มีคำภาวนาควบคู่กับลมหายใจ แล้วก็รู้ว่าตอนเนี้ย ภาพพระของเราอ่ะใส สว่าง ขาว หรือว่าขุ่นอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้เรารู้ใจตัวเราเอง มันจะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้จิตเราเป็นอย่างไร เราก็จะเห็นจากภาพพระ แล้วก็เวลาถ้าเราอยากรู้อยากเห็นอะไร เราก็ เปลี่ยนภาพพระนั้นนะคะ ขอฉัพพรรณรังสี ขอความเมตตาจากพระพุทธเจ้าท่าน ให้ทำภาพนิมิตให้เราเห็น แต่ไม่ค่อยใช้ เพราะว่าไม่เกิดประโยชน์ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วน่าจะนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ซะส่วนใหญ่ นี่คือแนวทางของหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสูงค่ะ ที่เรียกว่ามโนมยิทธินั่นแหละ แต่ว่า ท่านไม่ได้สอนให้เรารู้เรื่องของชาวบ้านนะท่านสอนให้เรารู้เรื่องของใจตัวเอง หลวงพ่อจะสอนเสมอว่า เรื่องของฌานเนี่ยเข้าออกฌาน ต้องไว เราใช้ได้จริงใช้ให้ได้เร็ว เข้าฌานสลับฌานได้ฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ฌาน4มาฌาน2อะไรแบบเนี้ย อันนี้จะไม่ลงรายละเอียดนะ แต่คร่าวๆคือจะทำแบบเนี้ยตอนนั้นไม่สนใจว่าได้ฌานอะไรนะน่าสนใจแค่ว่า เบาๆสบายสบายไหมแค่นั้นเอง เวลานักทำงานนะก็ไม่ได้ใช้กำลังตัวเองค่ะ แล้วก็ใช้อาราธนาบารมีพระท่านนั่นแหละ แล้วก็สิ่งใดที่เราก็อธิษฐานเอาไว้เลยว่า สิ่งใดที่เราควรรู้ขอให้เราได้รู้ สิ่งใดที่เราควรพูดขอให้เราได้พูด สิ่งใดที่ไม่ควรพูดอย่าให้ได้พูดออกไป แล้วก็ขอให้ อันเนี้ยนักทำงานทุกครั้งแม้กระทั่งนัดไลฟ์ทุกครั้งเนี่ยนักก็จะอาราธนาพระ แล้วก็เห็นพระอยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้เราไม่หลงค่ะ
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ